ชาวราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคจากเลขบัญชีธนาคาร
แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนค่ะ
จัดอันดับราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ครับ เรามาดูกันว่าอันดับราศีของท่านถูกจัดไว้ที่อันดับที่เท่าไหร่ มาเริ่มราศีที่ 1 เลยครับน้องแอนครับ
ราศีอันดับที่1ได้แก่ชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการเดินทางไกล
ครับ
ได้โชคจากสุขภาพของตัวเอง ใครไปหาหมอในตอนนี้มีคิวคุณหมอ
ครับ
หรือว่าตอนนี้ช่วงอายุเท่าไหร่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ หรือกำลังจะไปตรวจสุขภาพ อายุตัวเองก็ให้โชคด้วยนะคะ และมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากสัตว์เลี้ยงค่ะ
เรามีตัวเลขให้ด้วยจากไพ่ของน้องแอน ครับผม
ชาวราศีพิจิกจะมีโชคจากเลขอะไร ชาวราศีพิจิกจะมีโชคจากเลข 88 ค่ะ หรือว่าใครที่บูชาสักการะขอพรพระพิฆเนศพญานาคมีเกณฑ์จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
โอเค ราศีที่2นะครับราศีที่2คือชาวราศีมีนครับ ชาวราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภร่วมกับคนรัก นะครับการเสี่ยงโชคหรือว่าการกระทำการใดๆร่วมกับคนรักมีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้หมดนะครับลำดับต่อมาชาวราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภร่วมกับคนในบ้าน เพราะฉะนั้นการ หุ้นการร่วมอะไรกันการทำอะไรร่วมกันสามารถเกิดโชคเกิดลาภได้นะครับ ลำดับต่อมาก็คือเลขบ้านเลขรถเกี่ยวพันกับบ้านเกี่ยวกับคนในบ้านทั้งหมดเลยนะครับรถที่ใช้เดินทางประจำหรือว่ารถที่เราไปร่วมกับเขาไปอาศัยเขาเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้เหมือนกันนะครับคราวนี้มาดูเลขนำโชคประจำงวดนี้ของชาวราศีมีนกันครับ
ชาวราศีมีนจะมีโชคจากเลข 28 ค่ะ
ครับ
เลข 28 จะให้โชคนะคะ แต่ว่าเมื่อได้โชคแล้วอย่าลืมไปทำบุญด้วย ไปหยอดตู้ทำบุญเล็กๆน้อยๆจ้ะ และราศีอันดับที่ 3 ได้แก่ชาวราศีพฤษภค่ะ
เย้
ชาวราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคจากเลขบัญชีธนาคาร เลขที่เกี่ยวข้องกับบริวารหรือบริวารให้โชคค่ะ
ครับ ครับ
และการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบจะมีโชคค่ะ
คราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีพฤษภประจำงวดนี้กัน
ชาวราศีพฤษภจะมีโชคจากเลข 46 ค่ะ
ครับ
เลข 46 จะให้โชคนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภไพ่บอกว่า ถ้าคิดว่าจะเล่นเลขไหนให้ยึดมั่นเลขนั้นไว้เลขนั้นแหละจะให้โชคจ้ะ
ลำดับต่อมาลำดับที่4นะครับชาวราศีสิงห์ครับ ชาวราศีสิงห์นะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากธนบัตรขวัญถุงต่างๆธนบัตรขวัญถุงจะมีกี่ใบดึงออกมาให้หมดถูกจริตกับเลขไหนแล้วมันแวบเลขไหนแล้วก็ที่สำคัญมันเกี่ยวพันกับเลขที่น้องแอนจะเปิดในอนาคตเนี่ยนั่นน่ะชัดเลยนะครับลำดับต่อมาชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางทุกๆการเดินทางพยายามเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปบ้างนะครับสุดท้ายคือ ตัวเลขที่มาแบบปุบปับฉับพลันนะครับคราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีสิงห์วันนี้กัน
เลขนำโชคของชาวราศีสิงห์งวดนี้คือเลข52ค่ะและชาวราศีสิงห์นะคะมีเกณฑ์ได้โชคจากโซเชียลตอนนี้ถ้าเลื่อนโซเชียลแล้วเจอเลขอะไรสะดุดตาสะดุดใจหรือว่าเพื่อนที่ชอบถูกเลขอะ
ครับ
โพสต์เลขอะไรมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากเพื่อนในโซเชียลด้วยจ้ะและอันดับที่5ค่ะราศีที่จะมีโชคได้แก่ชาวราศีกันค่ะ
เย่
ชาวราศีกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขที่เกี่ยวข้องกับความฝันช่วงนี้ฝันอะไรลองเอาไป search ใน Google ดูมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากเลขนั้นค่ะและมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากเลขสายมูต่างๆเลขธูปเลขประทัดนะคะและที่ทำงานให้โชคค่ะ
ครับ โอเคคราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีกันวันนี้กันครับ
เลขนำโชคของชาวราศีกันในงวดนี้ค่ะคือเลข14ค่ะเลข 14จะให้โชคนะคะแล้วชาวราศีกันใครที่ทำบุญเพิ่งไปทำบุญกับคนหมู่มากมาอธิษฐานขอพรกับคนหมู่มากมา
ครับ ครับ
มีเกณฑ์จะได้โชคตามมาในภายหลังค่ะ
คราวนี้อันดับที่6ครับชาวราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันนะครับต่อมาก็คือมีเกณฑ์มีโชคมีลาภ จากเพื่อนเก่า นะครับสุดท้าย มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนในบ้านแต่ว่าเน้นว่าคนในบ้านที่กำลังป่วยหรือว่าเพิ่งหายป่วย ครับคราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีกรกฎรอบนี้ครับ
ชาวราศีกรกฎเลขให้โชคได้แก่เลข
อืม
20ค่ะแต่เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎที่มีโชคในงวดนี้เนี่ยมีคนรอใช้เงินคุณอยู่หรือว่าถ้ามีโชคคือมีโชคเล็กๆน้อยๆเนาะ
อือฮึ อ่ะอย่าเต็มที่เกินไป
ไปต่อที่ราศีที่7 ค่ะได้แก่ชาวราศีมังกรค่ะ
<laughs> ครับ
ชาวราศีมังกรนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะโดยเฉพาะการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเนี่ยให้โชคได้ทั้งนั้นค่ะและถ้าเกิดจะมีโชคนะคะชาวมังกรจะได้โชคจากคนที่อยู่ทางไกล
อืม ครับ อืมครับ
คนที่อยู่ทางไกลโทรมาโทรหาจะให้โชคกับคุณค่ะและชาวมังกรมีเกณฑ์ได้โชคจากสัตว์เลี้ยงค่ะ
อืม อืมคราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีมังกรงวดนี้กันครับ
ชาวราศีมังกรเลขให้โชคได้แก่เลข10ค่ะ
ลำดับต่อมาชาวราศีมิถุนครับ ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความฝันของบริวารนะครับชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์มีโชคกับเลขที่บ้านที่ตัวเองอยู่ประจำนะครับลำดับสุดท้ายคือวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุของชาวราศีมิถุนเองนะครับคราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีมิถุนงวดนี้กันครับ
เลขนำโชคของชาวราศีมิถุนค่ะได้แก่เลข59ค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าชาวราศีมิถุนในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะเครียดเรื่องของการงานโดยลืมเสี่ยงเลข
งวดนี้ชาวราศีมิถุนฝันแม่นแต่อย่าลืมอย่างที่อาจารย์น้องแอนบอกนะครับว่าอย่ายุ่งกับงานจนลืมความฝัน <laughs> เดี๋ยวจะอดโชคอดลาภ
<laughs> และราศีที่9ที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้แก่ชาวราศีธนูค่ะ
ครับ
ชาวราศีธนูนะคะมีเกณฑ์มีโชคจากที่ทำงานมีโชคจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าร่วมกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรักให้โชคค่ะ
โอเคคราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีธนูงวดนี้กันครับ
เลขนำโชคของชาวราศีธนูงวดนี้นะคะชาวราศีธนูงวดนี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลข56ค่ะแต่ไพ่บอกว่าชาวราศีธนูในงวดนี้บางทีมีโชคแหละแต่ว่าแทงไม่ทันเหมือนกันเพราะทุกอย่างมันร้อนรุ่มในวันหวยออกเนี่ยทุกอย่างมันร้อนรุ่มไปหมดเลย
นะครับลำดับต่อมาลำดับที่10นะครับชาวราศีเมษครับ ชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางปุบปับฉับพลันนะครับแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคจากคนใกล้ตัวนะครับสุดท้ายเลยก็คือมีเกณฑ์มีโชคจากสัตว์เลี้ยงคราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีเมษกันครับ
ค่ะ เลขนำโชคของชาวราศีเมษนะคะได้แก่เลข7ค่ะเลข7จะนำโชคให้กับชาวราศีเมษนะคะแต่ตอนนี้ชาวราศีเมษเขาบอกว่ากำลังทำงานอย่างขมักเขม้นถ้าจะมีโชคบางทีจะต้องเล่นก่อนวันที่หวยจะออกและราศีที่11ที่จะมีโชคนะคะได้แก่ชาวราศีกุมค่ะ
ครับ โอเค
ชาวราศีกุมนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวเองน้ำหนักก็ได้หรือว่าใบบิลที่ไปหาหมอก็ได้นะคะและมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากความเป็นความตายค่ะความเป็นความตายของงานอวมงคลที่เกี่ยวข้องกับบริวารของเราค่ะและความฝันการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆค่ะ
ครับคราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีกุมกันครับ
เลขนำโชคของชาวราศีกุมในงวดนี้ได้แก่เลข27แต่พิเศษสำหรับชาวราศีกุมนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลข60ด้วยเหมือนกันและไพ่ก็บอกว่าชาวราศีกุมถ้าเกิดจะแทงอะไรตอนนี้ดูในโซเชียลเยอะแยะไปหมดให้ลดเลขลงมาหน่อย
อะไร
<laughs> อย่าเพิ่งผีผลาม
โอเค ลำดับสุดท้ายลำดับที่12นะครับชาวราศีตุลครับ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางไกลแบบปุบปับนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากญาติที่อยู่ทางไกลนะครับสุดท้ายก็คือคนรัก
ค่ะ
มาดูเลขนำโชคของชาวราศีตุลรอบนี้กันครับ
เลขนำโชคของชาวราศีตุลนะคะได้แก่เลข58ค่ะชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลำดับสุดท้ายเนาะบางทีเขาบอกว่าชาวราศีตุลมีคนจะเจอสถานการณ์แบบนี้มีคนนำโชคมาให้แล้วมาบอกเลขแล้วแต่ชาวราศีตุลไม่ทันได้ฟัง
ครับ
ขออวยพรให้ทุกราศีนะคะดวงดีมีโชคให้ได้โชคในทุกช่องทางคาดหวังว่าได้เท่าไหร่ให้ได้เท่านั้นเลยค่ะ
ขอให้ทุกๆราศีนะครับโชคดีมีสุขสมหวังทุกประการนะครับแล้วพบกันใหม่งวดหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ